ตอนนี้เราอยู่กันที่งาน Run with the Flow
นะคะ
2025 สนามหัวหินนะครับ
For our ceremony จาก Fun Run 5.2 kilometer
บรรยากาศสนุกและก็คึกคักมาก ๆ เลย คนเยอะครับปีนี้ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศแล้วกันเนาะรวมถึงสรุปผลงานของยะนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง
เราจะเริ่มต้นจากที่ 3นะครับสำหรับ
ไปกันเลยครับผม
fun run ชาย
ลุย
73, the second runner up.
เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นจาก10 0ครับ ยินดีด้วยครับ
ต่อไปจะเป็นผู้หญิงบ้างนะคะ
โดยการได้เลยนะครับเพราะเดี๋ยวสักครู่เดียวครับ
For anyone to arrive, line us the second runner up Wahera Sari หมายเลข 5519ชายและหญิงนะคะในกลาง
ทนิตสุดใจยินดีด้วยครับ
ที่สาม
ขอเชิญคุณกิติพงศ์ยังคงให้เกียรติอยู่บนเวทีนะครับ
ด้วยนะคะ วิ่งมาพร้อมกันเลย Our second runner up คุณพิสิทธิ์คงวงค่ะ 1070. Now this is for the rank of
เป็นไงครับบรรยากาศทั้งสนุกแล้วก็คึกคักมากเลยนะครับ
ร้านอาหารอินโดใจปาบุรี
feel งานวันนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้คึกคักเหมือนกับปีก่อนๆเนาะเพราะว่าด้วยบรรยากาศในช่วง
บริษัทจระเข้คอร์ปอเรชั่นจำกัดสำนักงานใหญ่ค่ะ
บริษัท MD Healthcare จำกัดครับ
นี้นะครับ รูปแบบงานก็จะจัดมาในลักษณะที่ soft ลงมาหน่อยแต่ว่า
บริษัทโอลิมเปียไทยจำกัดค่ะ
ก็ยังคงสนุกแล้วก็คึกคักมากๆเลยนะครับงานจัดดีเลยครับ
บริษัทคริสเตียนีแอนนิวเซ็น For join us see you again
บรรยากาศเนี่ยสนุกมากๆเลยเพราะว่าปีนี้คนค่อนข้างเยอะนะครับ เยอะกว่าปีก่อนๆเลยนะ แล้วก็เขาจัดรอบนี้เนี่ยจัดริมทะเลนะครับโอ้โหบรรยากาศเนี่ยสุดยอดมากๆ ถ้าเกิดปีหน้าจัดอีกเนี่ยก็ต้องมาอีกแน่นอน ส่วนผลงานของยะนะครับ เย้ได้ overall อันดับ 7 นะครับ แล้วก็ได้ที่ 2 รุ่นอายุนะครับ การจัดครั้งนี้เนี่ยไม่มีแยก overall นะครับ ฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็จะมารวมในรุ่นอายุเนาะ ก็ผลงานถือว่าเข้าตาเลยนะครับ รวมถึง pace ที่ได้เนี่ยได้ประมาณ 403 นะกับระยะทาง 10.66 กิโลก็โอเคครับ ถือว่าพอใจอยู่นะ แข่งเสร็จแล้วอย่าลืมยืดเหยียด cool down กันด้วยนะครับ ส่วนสนามหน้าจะเป็นสนามไหนฝากกดติดตามไว้ด้วยนะ วันนี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย เย้